มันก็เข้าไม่ดีเท่าไรแล้วมันก็เข้าได้มันเข้าอยู่
นี่
ถอดตัวนี้ออกทั้งหอยทั้งหน่อยที่น่ะ
ตอนไหนแก
น่ะสายนั่นน่ะ
ได้ไหน
สายเครื่องเขาน่ะ
มันกุ้งนะ
เออของเราไม่มีอะ เก็บเขาไปเลย
เก็บฟางมัดไม่ได้เนี่ย เก็บดังมัดไม่ได้เนี่ย เก็บกาวอ่ะ เก็บกาวพันไม่ได้เนี่ย
ได้
เออ
กาวที่กาวก็ได้เออ
เออ
ใช่ใช่
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับทีมงาน
อันนี้ก็ใหม่อยู่เลยนะ
เก็บงานครับผมวันนี้เก็บงาน เดินสายไฟนะครับผมเก็บรายละเอียดงานนะครับวันนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับงานละเอียดนิดนึงครับผมเนื่องจาก ระบบค่อนข้างใหญ่ครับผม 22 กิโลวัตต์นะครับเซตนี้ เป็นไฮบริดออฟกริดนะครับตัวนี้แบตลิเธียม 3 ก้อนนะครับ 3 โมดูลเลยครับ 200 แอมป์ 3 โมดูล
อ๋อที่ว่าดอกมันไหนวะ
นี่คือใหญ่นะครับผม นี่เซตนี้ทีมงานก็กำลังจะใส่ชุดเบรกเกอร์อยู่ ตัวข้างบนก็เดินสายพวกตู้คอน sumer ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ มี ATS เรียบร้อยมีมิเตอร์วัดไฟด้วยนะครับเบรกเกอร์ตู้คอน sumer AC ครับ2ตัวแยกตู้นะครับผมแยกออกเป็นสองส่วนสองบ้านสองหลังนะครับผมแยกออกไป ใช้งานครับผม ทีมงานก็กำลังเดินสายไฟนะครับผมร้อยท่อสายไฟให้ ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ งานสวยงามเลยครับผม สวยนะครับผม เรียบร้อยสวยงามนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์นะครับเดินสายไฟให้ เรียบร้อยนะครับ งานคุณภาพนะครับผม ใส่ใจทุกรายละเอียดงานนะครับ